ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแบบอะไรนะเออห้องของบาร์บี้นะคะนี้จะเป็นภาพรวมนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะก็เดี๋ยวมาดูโซนนี้กันก่อนนะอุ้ย เรารู้สึกว่าเราลืมอะไรสักอย่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นะ เราลืมอันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมาเราโซนนี้กันก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ เก้าอี้นะคะเป็นแบบมันไม่ใช่เก้าอี้บาร์บี้นะมันเป็นสกุชชี่นะคะเป็นโต๊ะอย่างนี้เลยสีเขียวนะคะแล้วก็สีชมพูอย่างอันอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรนะเอ่อที่ดูทีวีนะคะอันนี้ก็จะเป็นทีวีอ่ามี เตาผิงนะคะ เตาผิงหรือเปล่าน่าจะใช่อ่ะ แล้วก็จะมีนาฬิกามีอ่าหนังสือแล้วก็ อันนี้เป็นชั้นวางของนะคะ ก็ตรงนี้เป็นทีวีนะคะมันเป็นแบบเนี้ย กดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา เป็นแบบรูปแบบเสริมนะอันนี้ทุกคนก็มีอยู่แล้ว โอเค นะคะ เป็นอย่างนี้เลย นะคะ ก็โซนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบเอออะไรนะโต๊ะเครื่องแป้งนะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ขอโทษค่ะแป๊บนึง โอเคเมื่อกี้แบบเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยคือสีจริงนะคะมันจะสวยกว่านี้นะเป็นแบบนี้เลยลาย เป็นมันจะเป็นแบบสีแบบ สวยมันสวยมาก แล้วก็จะมีว่า โทรศัพท์นะคะเป็นโทรศัพท์ที่มันแถมกับ เออเซตอะไรวะเออมันเป็นแบบ ชุดครัว ที่มันเสียบมากับไอ้นั่นอ่ะเออ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต่างหูนะคะต่างหูของบาร์บี้ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ โหอย่างนี้นะเป็นแบบสวยมากอลังการเวอร์วัง แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมวก หมวกอย่างนี้เลย เป็นหมวกแบบเล็กมากเล็กมากแบบ เออ คือต้องเข้าใจนะคะว่าใช้มือถ่ายมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็นี่หมวกคือแบบ อะไรบาร์บี้ตัวไหนก็ใส่ไม่ได้ขนาดบาร์บี้เด็กแบบเนี้ยบาร์บี้เด็กอย่างเงี้ย ยังใส่ไม่ได้อะดูสิ มันแบบมันมันมันจิ๋วมากมันแบบใส่ไม่ได้ดูสิมันเด้งออกนะคะมันเด้งออก เออสามรอบแล้วนะคือแบบเกิดอุบัติเหตุเยอะมากเลยนะแบบ คือแบบ ริงอ่ะมันแบบ มันอ่อนไหวมากมันหล่นง่ายมากเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะเก้าอี้แบบน่ารักมาก น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบเก้าอี้แบบนี้นะคะเป็น เอ่อ อุ้ยไซส์นะคะก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ย คือต้องขออภัยเป็นแบบ หลายรอบมากๆเลยนะคือแบบ คือมันนั่นจริงๆอ่ะมันแบบมันแบบยังไงนะ มันมัน เออ มันอ่อนไหวจริงๆอ่ะเออเราแล้วในลิ้นชักนี้มันเปิดได้นะคะ โอ้ยอย่าหล่นอีกเด้อลูกแม่เออ เออนี่ดวนเอาเองนะว่ามีอะไรบ้างนะก็มีของจิ๊บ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 อันนี้เราชอบมากเลยเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู อันนี้เราชอบมากเลยมันเป็นกำไลอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ โอเค อ๋อ นี่ถ้า เป็นแบบกำไลนะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนแหวนว่าไหมมันแต่มันเป็นกำไลอ่ะบาร์บี้ แบบน่ารักมากมันเล็กๆอ่ะมันเล็กมากคือแบบ ดูมือเราสิมือเราใหญ่กว่าหลายเท่ามาก คือแบบถ้าเทียบกับตาบาร์บี้นะ คือแบบเท่าเท่ากับตาบาร์บี้เลยนะแบบเออโอเค อย่าหล่นอีกเด้อ ติดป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 ิด โอเค อีกแล้ว ไม่รีวิวไม่รีวิวมาแล้วเก็บดีกว่าเออ ขอเก็บแป๊บนึง โอเคกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็แบบ อะไรนะทรมานมากก็ อันนี้ก็จะเป็นบาร์บี้ของเรานะคะเป็นแบบมีข้อต่อนะแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ คือแบบหน้ามันดูมีอายุมากเลยนะดูดีๆสิ หน้ามันดูแบบมีอายุมากเลยนะ คือ ดูสิเนี่ย มีอายุมาก คือน่าจะอายุสามสิบแล้วไม่ใช่นะคะก็รองเท้ารถเวอร์มาก ถ้านับนะคะก็ประมาณ สี่ชั้น สี่ชั้นนะคะ นั่นสี่ชั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นกล่องกับไอเนี้ย เออ เป็นผ้าห่มน้องกระต่ายนะคะโอ้ยผิดทางผิดทาง โอเคนะคะ ก็อันนั้นก็จะเป็นหมอนนะคะมันเป็นสกุชี่อ่ะอ่ะ เอออันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ อะไรนะ เออชั้นวางของนะคะเป็นแบบ อะไรนะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่าลิ้นชักนะคะ โอเคนี่ดึงออกมาว้า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโคมไฟนะคะโคมไฟ พัดลมอันนี้มันหมุนได้นะแต่มันหมุนยากมากเลยเนาะก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิ้นชักนะคะชั้นแรกก็จะเป็นของแบบ อ่ามีตุ๊กตาบาร์บี้ใบแขวนเสื้ออะไรอย่างงี้ก็ ที่สอง ก็เป็นพวกกระเป๋านะคะ คือแบบกระเป๋ามันหายไปอันนึงอะแล้วก็อีกอันนึงอยู่ข้างล่างนะคะขี้เกียจไปเอา โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบ ไม่ธรรมดาทุกคู่ค่ะไม่ธรรมดามาก ทุกคู่นะคะเป็นแบบ เนี่ยเราชอบคู่นี้มาก ยิ่งถ้าเป็นสีฟ้าหรือสีชมพูเนี่ยยิ่งชอบเลยแต่สีแดงก็สวยนะดูสิ มันบาง บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นสวยตรงไหนอุ้ยแต่จริงๆคือสำหรับมันแล้วแต่คนคิดนะคะสำหรับเราเราว่าสวยนะดูสิเนี่ยมันสวยมาก แล้วก็รองเท้านี้นะคะเราชอบสุดๆเลยอะแต่มันใส่ไอ้บาร์บี้ยากมาก มันเป็นอย่างนี้นะติดดินน้ำมันนิดหน่อยเพราะว่าไปเล่นกับดินน้ำมันใส่ยากถอดยากมาก เราไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่นะเราว่ามันแบบ มันมันอ่อนไหวอะ มันธรรมดามาก อุ้ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย